ชมเจ้าขาวันนี้ยายเมียนจากประเด็นเด็ดนะคะมาที่เทศบาลตำบลบางเมือง มาได้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น วันนี้ที่เทศบาลตำบลบางเมืองมีความเพียบพร้อมมากลงไปเลยนะคะ
อบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งครับ
เรียก
ที่จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลวันที่
เรียกว่า
28 มีนาคม
อักษรย่อว่า
กปน
กพนคณะกรรมการ
การเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง
ดีใจฮะที่มาทำ เป็นคณะกรรมการด้วยฮะ
เป็นอสม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
นี่คือการอุทิศทุ่มเทของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลบางเมืองมีจำนวนหน่วยเลือกตั้งถึง153หน่วยเลือกตั้ง
จ้ะ
กับ2เขตเลือกตั้งครับเพราะ
สองเขตเลือกตั้ง
ฉะนั้นความต้องการเนี่ยของเราก็คือต้องการให้คนที่ทำหน้าที่อยู่มีความถนัด มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ฝึกซ้อมจริงเลย
เพราะฉะนั้นวันที่ 28 มีนาคมนะคะพุทธศักราช 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะ ทั่วประเทศเราพร้อมปฏิบัติ นายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองเนี่ยได้ทำไว้แล้วก็มีเนี่ยพี่น้องประชาชนได้มาเป็นอาสาสมัครในการที่จะเป็นอาสาสมัครในการคัดกรองในการที่จะอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งเราเห็นเรามีความภูมิใจมากเพราะฉะนั้นวันที่ 28 เวลา 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เพราะฉะนั้นทำอะไร
ต้องไปเลือกตั้ง
ต้องไปเลือกตั้ง เย้ วันนี้ธานินศรีวิหกถ่ายภาพเยเมียนน้ำหมากกระจายรายงานจากการซักซ้อมที่จะเลือกตั้งนายกเทศบาลและสมาชิกในวันที่ 28 มีนาคมนี้